ขึ้นไปไม่รู้เรื่องอะไรเลย เวลาตายขึ้นมา ทุก ทุกวันนี้ถ้าขึ้นไปไหน ไปไหนดูก่อนเลยนะ ขึ้นรถก็เหมือนกันนะ แล้วดูก่อนทางลงทางอะไรมันอยู่ตรงไหนวะ ไปห้างอีก ไปห้างดูก่อนนะว่าทางหนีไฟอยู่ตรงไหน อืม ก็ไม่อยากไปด้วยนะ ไปก็เดินไม่ต้องลึกมากอะ ไปลึกมาก หนีไม่ทันอีก อืม ใช่ไหม อืม เพราะเดี๋ยวนี้มัน มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก น่ากลัว กลัวมากก็ไม่ดีเนาะ แต่ว่ากลัวไว้มันก็ดีอะเนาะ ใช่ไหม ดู ดูทางหนีไฟทางอะไรก่อนเลย เพราะอย่าไปเชื่อเลยนะว่าไอ้ ไอ้เครื่อง ไอ้เครื่องที่แบบ เครื่องอะไรนะ พอไฟไหม้แล้วไอ้เครื่องยิงอะไรเนี่ย ใช้ไม่ได้สักเครื่องนึง เคยเห็นอันเครื่องไหนใช้ได้มั้งล่ะ หือ ที่วางไว้ที่เนี่ย ที่คอนโดข้างล่างเนี่ย มันใช้ได้ไหมล่ะ เสียบเอาไว้นั่นน่ะ สนิมขึ้นเขรอะ เห็นไหม เวลามีอะไรมันใช้ได้ไหม ต้องเรียกกู้ภัยอย่างเดียวอะ นะ สังเกตทุกที่เลยเห็นไหม รอกู้ภัยมาอย่างเดียว ของมัน คือของ ของที่จะใช้แบบ ดูแลเบื้องต้นไม่เห็นมีใครทำเลย อืม อันนี้ อันนี้เล่าให้ฟังนะ ความปลอดภัยของเราเนี่ย ไปที่ไหนเราต้องดูก่อนเลย ทางหนีทีไล่ไว้ก่อนเลย อืม เข้ากับ เข้าไปก็อย่าเข้าลึกเลย เข้าที่วกวนน่ะ มันมี มันมีที่อยู่ที่น้องสาวอะ เขา เขาซื้อไว้นะ มันเป็นคอนโดอะ มันเป็น เป็นคอนโดหรูอะนะ เขา ไปหาเขาอะ อืม เราคิดนะให้อยู่ ให้อยู่ไม่อยู่นะ เดินวนไปวนมาเดินไม่ถูกอะ ถ้าเกิดมันคิดในใจว่าไฟไหม้จะออก เราจะไปทางไหนวะเนี่ย ทุกอย่างมันก็ตื้นตันไปหมดนะ ออกทางหน้าต่างได้อย่างเดียว โดด โดดลงทางหน้าต่างได้อย่างเดียวอะ อืม จริงด้วย มัน มันยิ่งหรู มันยิ่งน่ากลัวน่ะ ใช่ไหม อืม บาดป่านนี้ขายทิ้งไปแล้วมันก็ไม่ได้รู้นะ เพราะว่าไปอ่ะ มัน มันก็เป็นแบบคล้ายๆอยู่ห้องห้องแบบห้องโรงแรมอะนะ มันหรูเกินอ่ะ แล้วอย่างข้าง ระเบียงอะไรก็ไม่มี ทำกับข้าวทำอะไรไม่ได้นะ ที่มันไอ้เนี่ย ส่วนมากฝรั่งจะอยู่นะ แต่ว่าดูแล้วมัน มัน แล้วเดินไปมันเขาวงกตน่ะ เดิน มันเดินยังไงวะเนี่ย ไปเดินสองคนก็เดินก็ไม่ถูกอ่ะ อืม มัน ถึงว่าเวลามีไฟไหม้อะไรไป มันตายกันหมด มันไม่ค่อย งงอ่ะ จริงๆ มันทำ มันทำให้เป็นวกวนไง ทำแบบประหยัดพื้นที่อ่ะ นึกออกไหม อืม เหมือนขึ้นไปเขาวงกตยังบอกในใจว่าอย่ามาอยู่เลยอย่างนี้ ให้ฉันนอนสักคืนฉันก็กลัวไฟไหม้จะตายมา ฉันจะหนียังไงวะเนี่ย ทางหนีมันไม่มีเลยอ่ะ อืม นี่ นี่เล่าให้ฟังนะ ไปเห็น ไปเห็นคอนโดนั่นแล้วไม่ไหว อย่างของเราเนี่ยมันเป็นบ้านๆนะ มันก็ ถึงเวลามันก็ไม่ได้อะไรมากเนี่ย คือถ้าเกิดจะอยู่ขอให้อยู่ได้ไม่เกินห้าชั้นพอ <chuckles> ยิ่งแพงมากก็ยิ่งอันตรายมาก น้ำจะไปถึงไหมเนี่ย ถ้าเกิดไปไหม้ชั้นบนน่ะ น้ำจะไปถึงไหมเนี่ย อืม กลัวมากก็ไม่ดีนะ แต่ว่ามันก็กลัวไว้ก็ดีนะ ถ้าชั้นบนน่ะ ถึงบอกคนต่างจังหวัดนะให้มาอยู่ ไอ้แบบนี้เขาไม่อยู่เลยนะ เขาไม่อยู่เลยนะ จริงๆ เขามาเห็นเขาไม่อยู่เลยนะ เขา บรรยากาศเขาไม่เหมือนบ้านเขาไง เวลาพอสมควรนะ เดี๋ยวเราคุยกันอีกแป๊บนึงเนาะ <laughs> นี่คุยเยอะแล้ว คุยเรื่องตัวสงกรานต์นะ ตัวสงกรานต์มีจริงนะ บอกให้เห็นนั่น ว่ายๆมาแล้วไป แม่แม่พาไปดูไง ตอนเล็กๆแม่พาไปดูแล้วพาไปดูกันหลายคนเลยไง มันอยู่ใน มันอยู่ในน้ำนิ่งอะ น้ำนิ่งอะ ที่บ้านเขาจะต่อ เขาจะขุดคลองไว้ยาวเนี่ย คลองเป็นรูปตัวยูอะ ปลูกผักกระเฉดปลูกอะไรอะ อืม แล้วก็ไปชนน่ะ คือ คือคลอง คลองแล้วก็ตัดออกมาตรงเป็นแม่น้ำ แต่บ้านน่ะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัดเป็นรูปตัวยูแล้วไปทะลุคลองอ่ะ วน วนไปวงกลมอ่ะ อืม นั่นน่ะ แล้วตรงนี้น้ำนิ่ง น้ำนิ่งก็มีตัวสงกรานต์ แม่พามาดู แม่บอกนี่ไงตัวสงกรานต์ มาดูอะไร มาดูอะไร ตัวสงกรานต์ ตอนนั้นตัวเองเป็นเด็กๆนะ ว่ายๆมาแล้วก็หายไปละลายไป นี่เล่าให้ใครฟังนะ ถามว่าเล่าให้ใครฟังใครจะเชื่อนะ แต่ที่บ้านเห็นกันหมดนั้น ก็ไปดูกันไง แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีเลยนะ มันทำไมมันมีที่บ้านก็ไม่รู้ อืม คนสมัยนี้ไม่เคยเห็นหรอก แต่ว่านี่เคยเห็น ตัวสงกรานต์ แต่ว่าไม่เห็นมีใครเล่าเลยว่าคงไม่เคยเห็นหรอก อืม ตัวสงกรานต์ อย่าขำพี่ชาย <chuckles> จะโดดแม่บอกโดดไปเลย โดด โดด โดดมาเลย โดดมาเลยให้มันโดด มันก็ไม่โดด <chuckles> ขำเนาะ ประท้วงอะ คนประท้วงอะ <chuckles> ขอบคุณนะคะ คุยกันมาตั้งสองชั่วโมงเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่นะ พรุ่งนี้เราจะคุยเรื่องมัทนะพาธาให้ฟัง เล่าให้ฟังเป็นตำนาน